สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับช่องปั้นจั่น Channel วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
ว่ายน้ำ
มาว่ายน้ำเหรอครับ มาเล่นน้ำที่สวนน้ำสวนน้ำตรงนี้มันอยู่หน้าหมู่บ้านเราใช่ไหม
ใช่
เหรอ
แต่ว่ายน้ำวันอะไร
วันนี้วันอาทิตย์ครับ วันหยุดพรุ่งนี้วันจันทร์พรุ่งนี้ไปโรงเรียน แต่ว่าวันนี้แม่พาปั้นจั่นมาว่ายน้ำเนื่องในวันเด็กเนาะเมื่อวานก็เป็นวันเด็ก เดี๋ยววันนี้
ตอนต้นไปต้องได้มาว่ายน้ำเลยนะเพราะเราไม่เคยมาเล่น
เหรอแล้วหนูว่ายน้ำเป็นไหมหนูจะมาเล่นน้ำเนี่ยว่ายน้ำเป็นไหม
ก็ว่ายน้ำเป็นดูว่ายน้ำเป็น
<laughs> เหรอแล้วที่โรงเรียนมีสอนว่ายน้ำไหมครับ
นี่ เมื่อกี้เป็นเห็นน้ำหนึ่งไม่ชอบว่ายน้ำแบบนี้น้ำหนึ่งกลัว
เหรอ งั้นเราขึ้นไปว่ายน้ำกันเลยนะ ไปเลย นี่นะคะ อันนี้จะเป็นสวนน้ำเดอะเกตนะคะ จะเป็นสวนน้ำของหมู่บ้านนะคะ ไปนำไปเลยลูกไป นี่เราก็มี เพื่อนๆมาเล่นน้ำกันค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถอดรองเท้าก่อนนะคะ ตรงนี้ค่ะเราจะมีที่ถอดรองเท้า อันนี้ก็จะเป็นกฎระเบียบที่เราจะมาเล่นสวนน้ำกันนะคะ ไป เรากำลังขึ้นไปเล่นสระว่ายน้ำนะคะ นี่น้องเขาตื่นเต้นมากนะคะ จะได้มาเล่นน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นราคาค่าเข้านะ จะมีเด็กเล็กฟรี เด็กโต 80 บาทนะคะ ผู้ใหญ่ 120 แล้วก็ผู้สูงอายุฟรีนะคะ อย่างนี้ไป ว้าว เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันก่อนเนาะ ดู น่าเล่นไหมนี่ มีเพื่อนเยอะแยะเลย
เรียนชุดว่ายน้ำก่อนครับ
เปลี่ยนชุดไปไหน
ไปว่ายน้ำแบบนี้
ลาครับ โอเค ไปเลย ไหนปันชอบเหรอ เฮ้นี่ไงเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเตรียมไป ว่ายน้ำกันนะ ป้าจันครับไหนหันมาสิอันนี้จะเป็นที่เราที่หนูใส่นี่มันคืออะไรครับ มันเป็นตัวพยุงใช่ไหม เพื่อกันไม่ให้เด็กจมใช่ไหมครับ อันนี้ จะไปลงน้ำนะคะ ลงดีๆครับ มันมีบันไดลงไม่ใช่เหรอครับ ไป ลงไปเลยค่ะ น้ำเป็นยังไงครับ เป็นยังไง เย็น เลยตีขา
เย็นสบาย
แล้วที่โรงเรียนเขาสอนว่ายน้ำยังไง ที่โรงเรียน เขาสอนเล่นน้ำยังไงคะ ลงไปเลย นะเห็นไหมมันจมไหมลูก จมไหม
ไม่ตัวไม่
ไม่จมนี่ สนุกไหมครับ สนุกเหรอครับแล้วดูเพื่อน หนาวไหม
ไม่หนาว
ไม่หนาวเหรอ
สบายดี
เย็นสบายดี <laughs> สบาย มาจับขอบสระแล้วจับขอบสระ จับขอบสระก่อน จับขอบสระยังไง เบาไม่จมเหรอครับ ปกติเขาจะมีน้ำพุด้วยนะนี่อย่างนี้เนาะแต่ว่านี่เย็นแล้วมั้งเรามาเย็นมันก็เลยแบบ
เขาไม่เปิดเด็กกลัว
เขาเลยไม่ได้เปิดน้ำพุ
ไม่เด็กกลัว
ถ้ามีน้ำพุนี่แบบ โอ้พุ่งเลยมาแล้วค่ะป้าจัดตรงนี้ลึกนะเดี๋ยวรอพ่อก่อนนะตรงนี้ลึกนะอ่ะรอพ่อมาก่อนต้องรอผู้ใหญ่ก่อนนะคะเพราะว่าถ้าไปอีกนิดนึงมันก็จะค่อยๆลึกนะคะมาเต้นให้ดูหน่อย
เอามามาหาพ่อเร็ว
ไปเลยบ้าไปเลย
มาทำแบบนี้สิ
ไหนตีขาสิ
ตีขา ข้างบน
ไงเงี้ย ไปแล้วก็กระโดดลงไปหาพ่อเลยพ่อรอรับอยู่กระโดดลงไปเลยครับ บุ้งนี่
ไป
ตีขาเลยไป โอ้โห บ้านเล่นกับเพื่อนๆแล้ว เออ นี่น้องปั้นจั่นเขาลอยตัวอย่างสบายเลยนะคะนี่ ว้าว
เดี๋ยวแล้วนะ เดี๋ยวน้ำเข้าปากนะ
อันนี้เหรอเนี่ยมันวิธีการลอยตัวเหรออันนี้หนูขับรถเหรอครับ หนูขับรถเหรอ เหรอขับรถหรือขับเรือครับ
อ่ะไปที่ไว้จับแล้วพ่อบอกสิ
เดี๋ยวที่นี้เขาจะมีน้ำพุนะนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีน้ำพุน้ำพุ่งให้ด้วยนะคะที่สวนน้ำเรา โอ้ดูสิ ไหน เย็นเป็นยังไงน้ำพุสบาย อันนี้น้ำ
บายเลย
อันนี้เป็นตัวปลาวาฬนี่ปลาวาฬกำลังฉีดปั้นจั่นอยู่นี่ นี่อันนี้ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
ตัวไปจับสบายสบาย
อะไรนะ
สบายเลย
เหรอน้ำมันพุ่งมาจากปลาวาฬเหรอนี่ อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อครับ
กลัวหนาว
เราหนาวใช่ไหมเลิกเล่นน้ำแล้วใช่ไหม เราจะไปทำไงต่อไปล้างตัวต่อใช่ไหม ไปล้างตัวกันเนาะ ไปเลยล้างตัวที่ไหนไปเลย
มันจะอยู่ตรงนี้
นี่มันจะมีที่ล้างตัวให้นะคะตรงนี้นะคะไปปั้นจั่นอาบน้ำล้างตัวเลยค่ะ ไปเลยเปิดฝักบัวเลยลูก <laughs>
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกก็จะเป็นมือกับพี่พัน
บ๊ายบายยังไง โอเคกลับบ้าน